สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยกันแบบชิลๆเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต 150cc มือ 2 กันดีกว่านะครับซึ่งก็ไม่ได้พูดถึงรถมือ 2 นานมากๆแล้วนะน่าจะ 2 ปี 3 ปีได้แล้วมั้งคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปล่าสุดที่พูดถึงรถมอเตอร์ไซค์มือ 2 เนี่ยมันกี่ปีมาแล้วนะครับแต่นานอ่ะเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยเรามาอัปเดตราคาแล้วก็ความน่าสนใจของแต่ละรุ่นกันดีกว่านะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่าจะเอามาเฉพาะแบรนด์ญี่ปุ่นหลักๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามือ2เนี่ยความน่าเชื่อใจมันก็ต้องเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบรนด์จงแบรนด์จีนอย่างเงี้ยก็คงจะไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ใช่ไหมคือซื้อมาแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมาซ่อมมาเก็บอะไรเยอะนะครับบางรุ่นบางค่ายอะไรก็ไม่มีเอาเป็นว่าง่ายๆนะครับแบรนด์ญี่ปุ่นน่าจะจบที่สุดนะครับแล้วก็พอที่จะมาพูดคุยได้มี story กันได้นะครับ โดยผมขอเริ่มจากค่าย Honda เลยดีกว่านะครับซึ่งค่ายนี้เนี่ยก็มีมอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่นให้เราเลือกซื้อเลือกหากันในคลาส 150cc นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสปอร์ต full fairing เลยเนี่ยก็คงจะต้องพูดถึง CBR 150R ซึ่งก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับราคามือ2ณวันนี้โดยเริ่มจาก CBR 150R ในโฉมหัวฉีดตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับซึ่งหลายๆคนก็จะเรียกกันว่าเจ้าโฉมทวงหนี้นะครับคือที่เขาเรียกกันแบบนี้ก็เพราะว่าในยุคหนึ่งเนี่ยรุ่นนี้กลายเป็นรถที่เราชายฉกรรจ์ทั้งหลายที่ทำอาชีพพนักงานเก็บเงินกู้เขาใช้กันนะครับและถ้าถามว่าเขาซื้อมากันเองหรือเปล่าก็คงตอบว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่านายทุนทั้งหลายเนี่ยแหละที่เป็นคนซื้อรถรุ่นนี้มาใช้อาจจะเป็นเพราะว่ามันทนทานนะครับแล้วก็ได้รับ feedback จากลูกน้องทั้งหลายนะครับว่าเอารุ่นนี้เถอะเฮียผมอยากขี่มากๆเลยซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็น CBR 150R แต่ถ้าให้เดานะครับเอาแบบเดาๆนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของแบรนด์นะครับที่เป็นเจ้าตลาดนะครับเป็น Honda เนาะมีอะไหล่เยอะนะครับศูนย์บริการหาง่ายเวลาจะ service เวลาจะซ่อมเนี่ยมันไม่ยากนะครับและที่สำคัญนะครับในยุคนั้น CBR 150R เนี่ยเป็นรถที่แรงใช้ได้และก็ประหยัดใช้ได้นะครับรวมถึงถังน้ำมันด้านหน้าที่สะดวกต่อการเติมน้ำมันอีกด้วยนะครับเอาเป็นว่ามันมีหลากหลายสาเหตุนะครับที่เขาใช้เก็บเงินกู้กันแต่ว่าเราจะมาพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์มือสองอะเนาะก็นะพูดไปซะยาวเลยว่าเพราะอะไรทำไมต้องเก็บเงินกู้เอ๊ะคลิปนี้นี่หัวข้อมันคืออะไรกันแน่นะนั่นแหละเรามาว่ากันต่อนะครับสำหรับ CBR 150R โฉมทวงหนี้นะครับที่เป็นมือ2ณวันนี้ราคาจะเห็นได้ตั้งแต่ 12,000 บาทขึ้นมาเลยนะครับซึ่งสภาพ 12,000 เนี่ยก็อาจจะมีหน้าเล่มนะครับไม่มีเล่มเขียวหรือว่าอาจจะมีเล่มเขียวแต่สภาพไม่ไหวก็มีนะครับซึ่งสภาพไม่ไหวนี่คืออะไรก็คือสภาพที่วิ่งมาหลายแสนโลแล้วนะครับอย่างที่บอกว่า อดีตของมันเนี่ยเคยเป็นรถเก็บเงินกู้มาก่อนนะครับไม่แปลกเลยที่เลขไมล์จะเยอะนะครับสภาพเนี่ยอาจจะต้องไปซ่อมไปเก็บกันพอสมควร และถ้าถามว่าสภาพที่พอใช้งานได้ล่ะ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับปัจจุบันนะเท่าที่เห็นเลยก็อยู่ตั้งแต่ 18,000 ขึ้นมาครับจนถึง 20,000 นิดๆนะครับไม่ควรเกิน 23,000 บาทนะครับสำหรับวินาทีนี้นะครับคือถ้าเกินเนี่ยก็ถือว่าแพงนะครับคือแพงเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกินราคานี้ขึ้นไปเนี่ยผมว่าขายยากแล้วนะครับสำหรับ CBR 150R ด้วยเหตุที่ 250R ตัวหน้าตาคล้ายๆกันกับมันเนี่ยนะครับราคาก็อยู่ประมาณ 25,000 บาทเท่านั้นเองในช่วงเวลานี้ก็นั่นแหละครับเอาเป็นว่าเลือกซื้อเลือกหากันดีๆนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าหากเจอสภาพดีๆแบบสวยกิ๊บแล้วก็เลขไมล์น้อยๆแต่ราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับแบบประมาณ 25,000 อะไรอย่างเงี้ยก็น่าซื้อนะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากเอามาซ่อมไม่ได้อยากเอามาเก็บเยอะนะ และถ้าหากคุณมีงบขึ้นมาอีกนิดนึงและมีใจรักเป็นวัยรุ่นอินโดแล้วก็ผมคิดว่า CBR 150R ในโฉมอินโดนีเซียหรือว่าโฉมปี 2019 บ้านเราเนี่ยก็น่าสนใจใช้ได้นะครับแม้ว่าตัวมันจะเล็กไปนิดนึงแต่ต้องบอกเลยนะว่าสภาพโดยรวมหลายๆคันที่ขายอยู่ในท้องตลาดสภาพดีมากนะครับด้วยความที่ยุคนั้นเนี่ยมันกลายเป็นรถนอกกระแสไปแล้วนะครับคนที่ซื้อมาส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่วัยรุ่นนะครับจะเป็นผู้ใหญ่ซะมากกว่าคืออย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็นวัยทำงานขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะแต่งรถนะก็นั่นแหละสภาพสวยๆสภาพกิ๊บๆเนี่ยมันยังพอเหลือกันบ้างนะครับส่วนเรื่องของราคาก็แพงขึ้นมาจาก CBR 150R โฉมทวงหนี้เล็กน้อยนะครับจากที่เห็นเนี่ยก็จะอยู่เริ่มต้นประมาณ 25,000 บาทขึ้นไปนะครับสภาพสวยๆเลยก็อาจจะมี 30,000 ต้นๆนะครับแต่จะให้ดีอย่าให้เกิน 35,000 บาทนะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคือแพงแล้วนะครับผมดูจากลานประมูลเนี่ย 22,000 ยังไม่ค่อยจะมีคนยกเลยนะสำหรับ CBR 150R โฉมนี้ซึ่งถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าความนิยมนั่นแหละครับ สปอร์ต full fairing นะวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับเหล่า biker หลายๆคนแล้วนะครับแต่ว่าถ้าหากคุณมีใจรักความสปอร์ตแล้วก็อยากได้ความหมอบๆนิดนึงผมคิดว่า CBR 150R คันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะอย่างน้อยๆมันก็เป็นแบรนด์ Honda นะครับแต่ที่สำคัญต้องบอกก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อไปหมอบอยากจะซื้อไปแรงอยากจะลองสวนเวฟ 110i ทรงเชงแล้วก็ผมว่าโฉมนี้เนี่ยน่าจะไม่ไหวนะครับสำหรับ top speed เนี่ยเหมือนจะโดนล็อกมาที่ประมาณ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแถมเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยก็ไม่ได้แรงอะไรเลยนะครับถ้าเทียบกับโฉมทวงหนี้แล้วเรียกได้ว่าเห็นความต่างกันแบบชัดเจนดังนั้นถ้าจะซื้อไปแว้นเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าเอาไปขับขี่ชิวๆเอาไปออกทริปหรือเอาไปขี่เท่ๆแล้วก็มันก็พอไหวนะสำหรับราคาประมาณนี้ และถัดมาอีกโฉมหนึ่งนะครับเป็นโฉมล่าสุดในปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับกับ CBR 150R โฉมปี 2021 หรือจะเรียกว่าเป็นโฉมแฝดคนละฝาของ 250 Double R ก็ได้นะครับ ซึ่งหน้าตาเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆเลย และนอกจากหน้าตาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยยอดขายก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถนอกกระแสของณปัจจุบันนี้เลยนะครับ โดยราคามือ 2 ณปัจจุบันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีราคากลางกันขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าคนขายเนี่ยไม่ได้เยอะนะ แต่จากที่เห็นนะครับในลานประมูลเนี่ยก็จบประมาณ 40,000 นิดๆนะ ส่วนราคาที่เห็นขายกันอยู่ในโลกออนไลน์นะครับก็จะอยู่ประมาณ 45,000 ขึ้นไปจนถึง 55,000 บาทนะครับ ซึ่งราคานี้บอกเลยนะครับว่าออกยากแน่นอนนะ ส่วนใหญ่ที่เห็นออกไวๆเนี่ยก็ไม่ควรเกิน 50,000 นะครับ แต่ก็ว่าไม่ได้นะว่าเขาขายแพงเพราะว่าราคามือหนึ่งมาเนี่ยก็100,000แล้วนะครับสำหรับ cbr 150R นะปัจจุบันนี้ ซึ่งที่ราคามันแพงขนาดนี้ก็เพราะว่าของติดรถที่ให้มาเนี่ยมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยก็คล้ายๆกับปี 2019 เลยนะครับ คือจะเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันก็ได้ครับ แทบไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ คือความเร็วความแรงเนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังเลยนะครับ มันให้คุณไม่ได้แน่นอน หากว่าจะเอาไปดันตูดทรงเชงที่ทำเครื่องมานะ ผมว่าน่าจะเหนื่อยน่าดูเลย แต่ถ้าจะแก้ทางจริงๆนะครับ ก็คงจะต้องเอาไปปลดกล่องไป remap อะไรเงี้ยก็น่าจะช่วยได้นะครับ หรือว่าจะ modify เต็มๆ เพื่อจะได้เอาไปสู้กับทรงเชงเนี่ยก็น่าจะพอไหวแล้วมั้ง และถ้าหากคุณไม่ได้อยากจะแต่งรถแรงๆนะครับ อยากจะแรงมาจากโรงงานเนี่ย ก็มีหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจนั้นก็คือ gsx-r 150 จากค่าย suzuki นั่นเองนะครับ ซึ่งค่ายนี้ก็รู้กันดีนะครับว่าเดิมๆเนี่ยเขาก็จี้จัดใช้ได้นะครับ ซึ่ง gsx-r 150 เนี่ยก็ถือว่าเป็นสปอร์ต full fairing รุ่นหนึ่งที่มีแค่โฉมเดียวนะครับ ไม่ได้มีการปรับโฉมไม่ได้มีการเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เลย เอาเป็นว่าเปลี่ยนสติกเกอร์กับเปลี่ยนสีนั่นแหละ ขายมาเกือบเกือบ10 ปีเนี่ยพี่แกก็แทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ แถมณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดมือหนึ่งยังมีขายอยู่ด้วยนะ ซึ่งโฉมเดิมนี่แหละครับก็ขายกันยาวๆไปเลย ซึ่งรุ่นนี้นะครับถ้าพูดถึงราคามือสองณปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีราคากลางกันขนาดนั้นนะครับ จากที่เห็นขายกันอยู่เนี่ยก็มีตั้งแต่ 25,000 บาทจนถึง 30,000 ต้นๆนะก็ไม่ควรเกิน 30,000 ครับนะปัจจุบันนี้เนาะเพราะว่าถ้าแพงกว่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยคุ้มค่าแล้วล่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับรถค้างสต็อกนะหลายๆโชว์รูมของ suzuki เนี่ยมีการเทราคากันมาแบบที่หลายๆ คนคิดว่าจะเจ๊งอะครับแต่จริงๆไม่ได้เจ๊งนะแค่เขาระบายรถเก่าๆออกเท่านั้นเอง ถ้าจำราคาไม่ผิดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 44,500 บาทหรือยังไงเนี่ยคือประมาณ 45,000นะครับซึ่งถ้าบอกว่ารถมือหนึ่งค้างสต็อก 45,000 แล้วมาซื้อมือ 2 ประมาณ 35,000เนี่ยที่ถูกกว่ากันแค่หมื่นเดียวแต่ว่าเป็นรถปีเก่าใช้งานมาตั้งหลายหมื่นโลแล้วเนี่ยผมก็คงต้องบอกว่ามันโคตรจะไม่คุ้มเลยครับคือสู้ไปซื้อมือหนึ่งค้างสต็อกจะดีกว่าใช่ไหมล่ะแต่ว่ามือหนึ่งค้างสต็อกก็มีขายอยู่แป๊บเดียวนะครับหลังจากนั้นก็ หมดเกลี้ยงนะครับเอาเป็นว่าแบรนด์ Suzuki เนี่ยก็ยังเป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่ราคาถูกและจะขายดีนะครับก็นั่นแหละสำหรับตัวผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ซื้อมือสองสักเท่าไหร่ตรงนี้ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะครับคือรถอะดีรถอะแรงมากแต่ความคุ้มค่าทางจิตใจที่เราทราบข่าวกันอยู่แล้วนะว่าเขามีการลดล้างสต็อกกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่หากเราต้องกำเงิน 30,000 กว่าบาทไปซื้อรถใหม่ 30,000 40,000 50,000 ที่วิ่งมาแล้วหลายปีนะคือถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพิ่มเงินอีกนิดนึงรอล้างสต็อกกันอีกรอบแล้วค่อยซื้อจะดีกว่าซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะล้างสต็อกกันอีกหรือเปล่า แล้วถ้าถามว่าผมไม่แนะนำพี่ซูเนี่ยแล้วผมจะแนะนำใครนั่นแหละครับค่ายสุดท้ายของคลิปนี้นะก็คือค่าย yamaha นั่นเองครับต้องบอกเลยนะว่าหลายปีที่ผ่านมานี้ทาง yamaha เป็นพระเอกของมอเตอร์ไซค์คลาส 155cc โดยเฉพาะ สปอร์ตฟูลแฟริ่งและ Sport Naked เลยนะครับซึ่งรุ่นที่เป็นพระเอกสุดๆสำหรับ yamaha จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก YZF R15 หรือปัจจุบันเนี่ยเขาก็เรียกมันว่า R15 เฉยๆซึ่งระยะการทำตลาดของมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าโคตรนานนะครับถ้าจำไม่ผิดจะเปิดตัวช่วงปี 2014 นะครับตอนนั้นเนี่ยผมว้าวมากนะด้วยความที่ตัวรถดูสปอร์ตมากๆในตอนนั้นและที่สำคัญไฟหน้ายังมี2ดวงอีกต่างหากซึ่งมันเท่มากๆในยุคนั้นเลยครับและกลับมามองกันที่ปัจจุบันหลายๆคนเรียกโฉม V2 หรือว่าโฉมแรกในบ้านเราว่าโฉมหน้าจิ้งจก จากความเท่ในวันนั้นเนี่ยกลายเป็นหน้าจิ้งจกในวันนี้อย่างนั้นเหรอและที่สำคัญนะครับราคาของจิ้งจกน้อยเนี่ยก็เรียกได้ว่าแม่งถูกมากครับคือถูกกว่านี้นี่ก็เศษเหล็กแล้วนะผมเจอแบบไม่มีเล่มเนี่ยหลักพันนะครับส่วนถ้าเป็นเล่มครบโอนภาษีขาดเกินก็อาจจะมีไม่เกิน 15,000 นะครับส่วนถ้าเป็นภาษีเต็มเล่มครบโอนสภาพพอใช้งานได้เนี่ยก็ไม่ถึง 20,000 ครับประมาณ 18,000 เนี่ยมีให้เห็นเยอะแยะมากมายในกลุ่ม R15 เลยนะส่วนถ้าเป็นสภาพแบบสวยๆเนียนๆหน่อยนะครับก็ 22,000 23,000 ว่ากันไปคือไม่ควรเกิน 25,000 นะครับต่อให้จะแต่งเต็มมาเป็นยานอวกาศหรือว่าจะแปลงหน้ามาเป็น R1 เป็น ZX10 อะไรก็ว่ากันไปอ่ะคือไม่มีทางที่ราคาจะเกิน 25,000 ได้เลยนะครับต่อให้ขายเกินก็ขายไม่ออกนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเขาตั้งรับกันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 20,000 บาทเท่านั้นซึ่งถ้าคนที่อยากได้รถไปขี่เล่นๆเท่ๆนะครับรอวันที่จะพังแล้วก็ซ่อมเนี่ยผมคิดว่า R15 V2 หรือว่าเจ้าหน้าจิ้งจกเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับด้วยราคาที่ถือว่าถูกมากๆสำหรับมือ2เนาะเพราะว่ามือ1เนี่ยเขาก็ผ่อนกันไปเป็นแสนใช่ไหมล่ะหรือว่าถ้าราคาสดตอนนั้นเนี่ยก็ 80,000 กว่าบาทเกือบเกือบ 90,000 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือมันเป็นราคาที่สูงมากในวันนั้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นราคาที่ถูกกว่าพวกมอเตอร์ไซค์แม่บ้านจ่ายตลาดเก่าๆสักคันอีกนะครับยกตัวอย่างเช่น Spark 115i โฉมปี 2014 นะครับที่ออกมาพร้อมกับเจ้า R15 โฉมหน้าจิ้งจกนั่นแหละปัจจุบันราคา Spark 115i บางคันยังแพงกว่า R15 โฉมหน้าจิ้งจกด้วยซ้ำนั่นแหละครับสำหรับผมเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยมันก็คุ้มค่าใช้ได้นะครับกับราคาที่ไม่เกิน 20,000 บาทแต่ได้สปอร์ต Full Fairing 150cc ที่มีเครื่องยนต์แรงใช้ได้นะครับแถมตัวรถเองเนี่ยก็เป็นค่ายตลาดอีกด้วยกับราคานี้ถ้าคุณมีงบไม่เยอะเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจใช้ได้อยู่นะ ส่วนคนที่มีงบขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็มี R15 V3 รอคุณอยู่ โดยราคาในปัจจุบันสำหรับ R15 V3 มือ 2 นะครับ ก็จะเห็นกันได้ตั้งแต่ประมาณ 20,000 กลางๆนะครับ 27,000 28,000 เนี่ยผมว่าเห็นบ่อยๆอยู่นะ ส่วนถ้าเป็นสภาพกริบๆหน่อยนะครับ ดูดีดูดีเนี่ยก็น่าจะประมาณ 35,000 บาทนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิน 35,000 ไปแล้วนะวันนี้ยากอยู่นะครับ คือออกยากแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ได้มีของดีติดรถเอาไว้นะครับ แบบว่าเบรกแท้ปั๊มแท้ หรือว่าจะเป็นท่อแท้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้ราคาหน่อยนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ สู้ถอดอะไหล่แท้ไปขายแล้วก็ขายรถเปล่าๆน่าจะดีกว่า ซึ่งความหล่อเหลาของ V3 เนี่ยในยุคที่มันเปิดตัวก็เรียกได้ว่าทำใจสาวๆละลายเลยนะครับ หลายๆคนก็อยากจะซ้อน R15 กันใจจะขาดเพราะว่ามันเท่ซึ่งคนขี่เนี่ยก็รู้สึกว่าเท่เช่นกันครับ ช่วงนั้นใครที่ขี่ R15 V3 เนี่ยเรียกได้ว่าหน้าตึงกันเป็นแถวเลยนะ โบท็อกก็ไม่ได้ฉีดแต่ตึงซะอย่างนั้น ก็นั่นแหละครับ รถมันเท่ให้ทำยังไงได้ ส่วนในเรื่องของความน่าสนใจของโฉมนี้นะครับ เอาจริงๆแล้วราคาเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าถูกเวอร์ๆนะ คือสภาพเองเนี่ยก็ต้องไปคัดสรรกันหน่อย เพราะว่าถ้าเสียมาก็ซ่อมแพงเอาเรื่องอยู่สำหรับ 155 cc ที่เป็นไดอะซิลนะครับ แต่ถามว่าคุ้มเสี่ยงไหมมันก็น่าเสี่ยงอยู่ครับ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานะ R15 เนี่ยราคาสดมันเคยเกือบแตะ 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับ V3 นะ ส่วนราคาผ่อนเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เกินแสนไปเยอะมากนะครับ คนที่ผ่อนหมดเนี่ยหลายๆคนผมเห็น150,000บวกๆทั้งนั้นเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาซื้อกันอยู่ที่ราคาไม่เกิน 30,000 บาท มันก็เลยดูน่าสนใจครับ แล้วก็เป็นรถที่ขี่เล่นๆได้เท่อยู่นะครับคือขี่ไปไหนเนี่ยมันก็ยังไม่เคอะเขินสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันคือ V3 ยังไงล่ะ มันต่างกับ V2 นะ เพราะว่า V2 เนี่ยหน้ามันจิ้งจกนะครับ หลายๆคนก็ล้อ หลายๆคนก็มองว่ามันแบบผอมบางเกินไป ไม่เฟี้ยว ไม่เท่ ไม่มีไฟ LED เว้ย หน้าปัดเรือนไมล์ก็ไม่ฟูเว้ย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็น V3 ปุ๊บมันก็อาจจะดูเท่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ที่แต่ละบุคคลนะครับ ว่าจะพิจารณาซื้อมันหรือเปล่านะ เพราะว่าคือปัจจุบันนี้เนี่ยกระแสของรถสไตล์นี้มันก็ลดลงไปนะครับ คือถ้าเป็น 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย R15 V3 นี่ยังหน้าตึงกันได้อยู่นะ ยังหล่อเท่กันอยู่นะครับ แต่ว่าณปีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นกระแสของสกูตเตอร์ต่างๆมากมายนะครับ ดังนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้รัศมีของ R15 V3 ที่เคยโคตรเท่อยู่ในอดีตเนี่ยมันลดลงไปได้นะครับ อันนี้ก็พิจารณาเอาละกันนะสำหรับราคาประมาณ 30,000 บาทคุณคิดว่ามันโอเคหรือเปล่าที่จะเสียเงินซื้อนะ และสุดท้ายของ R15 จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจาก R15 Connected และ R15M ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีมือ 2 ให้คุณได้จับต้องกันแล้วนะครับ ในเรื่องของราคามือ 2 เอาจริงๆก็ไม่ได้เห็นกันเยอะขนาดนั้นนะ จากที่เห็นผ่านๆตาเนี่ยประมาณ 50,000 บาทขึ้นไปนะครับสำหรับ R15 Connected ส่วน R15M เคยเห็นอยู่ประมาณ 65,000 บาทจนถึง 70,000 บาทนะ ก็อาจจะมีร้านที่เป็นแบบร้านพ่อค้าบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์มือ 2 ได้ อันนี้เนี่ยผมก็พอเห็นอยู่บ้างนะสำหรับ R15M และมีช่วงหนึ่งเนี่ยผมดูช่อง o d r e a l Man นะครับเขาก็ขาย R15 Connected นะ ก็น่าจะเป็นรถสปอนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ขายด้วยราคา 60,000 หรือยังไงเนี่ยประมาณเนี้ย คือเป็นราคาที่ดีมากนะ รถน่าจะวิ่งไม่ถึง1,000 โลอ่ะ ตอนนั้นนี่ผมก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมกูไม่มีตังค์วะเนี่ย ถ้ามีตังค์ไปสอยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็นั่นแหละครับ ขายไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะ เป็นปีแล้วล่ะมั้ง คือราคาของ R15 Connected แล้วก็ R15M เนี่ย ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนมือหนึ่งเนี่ย มันสูงเวอร์เลยนะ มันอยู่แบบแสนกว่าบาทนะครับ R15 Connected 115,000 มั้ง ส่วน R15M เนี่ยรู้สึกจะเป็น 135,000 บาท อันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องราคานะ ผมบอกก่อนว่าที่นั่งพูดนั่งฝอยอยู่ไม่ได้เปิดโพยดูนะครับ ก็เลยไม่มั่นใจเรื่องของราคาแหละ แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นราคานี้นะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตึงใช้ได้นะครับ หลายๆ คนถึงกับเกาหัวแล้วก็งงเลยว่า R15 เดี๋ยวนี้เนี่ยราคามันจะไปเท่าตัว 300 แล้วเด้อ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ที่ให้มาเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลนะ คือเขาให้มาแบบเวอร์ๆเลยเบิ่มๆคือลือเลย ทุกอย่างที่มันควรมีเนี่ยมันก็มีทั้งหมดนะครับ ความหล่อเท่มันก็มีนะครับ ฟังก์ชันมันก็มีเครื่องยนต์มันก็แจ๋วนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันควรจะปังควรจะฮิตใช่ไหม แต่กระแสช่วงนั้นเนี่ยมันไม่ไปทาง สปอร์ตฟูลแฟริ่ง เลยนะครับ ก็เลยทำให้ R15 ทั้ง Connected แล้วก็ M เนี่ยแป๊กไปตามระเบียบนะครับ จะเรียกว่ารถแป๊กเลยก็ได้นะ เพราะว่ายอดขายเนี่ยไม่ดีแน่นอนนะครับ จากที่เห็นบนท้องถนนเนี่ยนานๆทีจะเจออ่ะ ผมนับคันได้เลย เจอ R15M ในชีวิตตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยไม่เกิน 5 ครั้งนะครับ Connected เนี่ยเจอไม่ถึง 3 ครั้งเลย คือถ้าอยู่ในคลิปวิดีโอหรืออะไรเงี้ยเราเจอนะ แต่หมายถึงว่าถ้าเจอบนถนนจริงๆเนี่ยในกรุงเทพมหานครหรือว่าปริมณฑลต่างๆที่ผมขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ทุกวันเนี่ยผมแทบจะไม่เจอเลยนะครับสำหรับทั้ง2โฉมนี้ และถ้าเพื่อนๆหาซื้อได้เนี่ยด้วยราคาที่น่าสนใจนะผมว่ามันน่าเก็บใช้ได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าในอนาคตจะไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรสูงมากมาย แต่ว่าณวันนี้เนี่ยเวลาขับขี่ไปไหนมันก็หล่อเท่นะด้วยตัวรถที่สวยงามด้วยแล้วก็ความแปลกตาที่หลายๆคนไม่ค่อยจะเห็นโฉมนี้ด้วยนะคือโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่น่าขับขี่และก็น่าซื้อมากถ้าหากราคามือหนึ่งมันไม่ทะลุเพดานไปขนาดนั้นนะครับและเอาจริงๆเนี่ยตอนแรกผมจะต่อกับ Naked Bike ในคลิปนี้เลยนะครับแต่มานั่งดูเวลาที่อัดแล้วแบบโอ้โหผมพูดอะไรเนี่ยผ่านเวลาไปเป็น10กว่านาทีแล้วนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเอาแค่ Sport Full Fairing จากค่ายญี่ปุ่นกันก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกับ Naked Bike และลามต่อไปเรื่อยๆนะครับจนถึงพวกแบบ 250 300 cc อะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยตัวผมเองก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้หรือว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมต้องไปแล้วนะครับบ๊ายบาย